วันนี้ไปรับของรางวัลมาเรียบร้อยแล้ว ได้แมงมุมฟรีมา1ตัวจากเพจหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูว่าเพจไหนนะครับ แล้วก็ได้เป็นสายพันธุ์ Curly Hair นั่นเอง นี่ผูกโบมาอย่างดี ไปรับเองที่จตุจักรนะฮะแบบ1ใน70คนแบบโชคดีมาก แกะก่อน และนี่นะฮะ สิ่งที่อยู่ในกล่องก็คือเจ้า Curly Hair Honduran นั่นเอง นี่เป็นไซส์แบบสลิงนะฮะ นี่ ได้ฟรีมาจากกิจกรรมของเพจหนึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ เหมือนที่ผมได้บอกไป แล้วเดี๋ยวเราจะจัดตู้ให้กับน้องกัน เดี๋ยวค่อยไปรอดูอีกทีว่าจะหน้าตาออกมาเป็นยังไง แล้วก็น้องลอกคราบไปแล้วด้วยเรียบร้อยเนี่ยมีร่องรอยคราบในนี้ โอเคเดี๋ยวไปดูกัน แล้วนี่นะครับก็คือเจ้า Curly Hair ของเรานั่นเอง นี่ที่ผมได้มานะจากกิจกรรมนะครับ มีกิจกรรมจากในเพจเนาะ ซึ่งเป็นเพจไหนเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะ ซึ่งผมได้รางวัลมา ก็เลยไปรับมาวันนี้เลยที่จตุจักรนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาเจ้า Curly Hair ตัวเนี้ยมาใส่ในถ้วยที่มันใหญ่ขึ้นหน่อย แต่มันก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ ก็นิดนึงเนี่ยดู ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงให้มันมีพื้นที่มากขึ้นเนาะ ซึ่งมันเป็นถ้วยเก่าของเจ้า Golden Knee นั่นแหละ แต่เดี๋ยวผมย้าย Golden Knee ไปแล้วไง แล้วเดี๋ยวผมจะเอา Curly Hair มาใส่แทน ซึ่งไปดูกันเลยดีกว่า ตอนที่เราเริ่มจัดบ้านแล้วตอนนี้ผมก็ทำการจัดบ้านให้กับน้องแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะปล่อยให้น้องไปเข้าบ้านใหม่ ซึ่งเท่าที่ผมสังเกตนะตั้งแต่มาถึงผมเนี่ย ยังไม่หยุดเดินเลยคือค่อนข้างจะแบบซนมากๆตัวนี้
อะไร
นี่ฮะไง
กูก็อยากได้ มองไม่เห็น
เจ้า Curly Hair นั่นเอง เดี๋ยวดูดิว่าจะยอมลงบ้านแบบง่ายๆไหม ผมไม่เคยแบบประสบความสำเร็จในการย้ายบ้านแมงมุมเลยนะครับ ซนทุกตัวกว่าจะย้ายได้
กลิ่นสีทองปะกูอยากได้ กูซื้อกลิ่นอันนั้นมาสีทองทองวอร์มวอร์มมาฮะเออนั่นแหละกูซื้อมาแล้วโอ้มันมีหลายกลิ่นมันหอมหลายกลิ่นมึง แต่กูแค่อยากรู้ว่ามันจะติดห้องไหมแค่นั้นแหละ แบบว่า แบบว่าตอนเราจุดมันก็มีกลิ่นใช่ป่ะแต่ถ้าเราไม่ได้จุดตอนกลางวันแบบเราออกไปทำงานกลับมาอยากรู้ว่ามันยังมีกลิ่นอยู่ไหมอ่ะ เอออยากรู้ว่ากลิ่นติดห้องไหมอ่ะ อืม
แล้วตอนนี้นะครับ
มัน ติดได้
นี่ผมก็
อืม
ย้ายเสร็จแล้วเนาะ พอดีเมื่อกี้กล้องมันตัด
ตู้เย็น
นี่เลยเข้าอยู่ในบ้านแล้วเรียบร้อย
คือกูก็ได้ยินเสียง
หวังว่า
กูก็ขยับ
น้องจะชอบบ้านหลังนี้นะครับ ที่ผมทำขึ้นมาให้ ก็ความชื้นก็จัดให้แล้วเนาะ
ติด
เรียบร้อย
ตอนเช้า
นี่
ตอนเที่ยง
แล้วเรามารอดูน้องโตไปพร้อมๆกันนะฮะ เดี๋ยวเหลือใส่สปริงเทลอีกอย่างหนึ่ง
เออแล้วก็มา
เดี๋ยวใส่สปริงเทลก่อน
เว้ยซึ่งมันขยะตรงนั้นอะมันมีไม่เยอะมันเป็นหน้าร้านเขาเอง แล้วก็จำได้ว่ามันอยู่ในถุงสีมากูก็ไปหยิบถุงมากูก็เก็บ
ใส่สปริงเทลไปสักนิดนึง จะได้ไปช่วยกันกำจัด
นะ
พวกเชื้อรานะครับ
อะไรกูเชื่อมึงกูมันไม่ใช่ มันจะไม่คิดอะไรกูอยาก
โอเค เรียบร้อย ประมาณนี้นะฮะ
ใช่ใช่ใช่
นี่
วันที่เลิกเรียน2
เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับ